สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังติดตามชมแนวทางหวยเวียดนามเนาะครับเนาะ มื้อนี้เราก็ มาพ้อกันคือเก่าครับ มาพ้อกับ ช่าง YONG คือเก่า ครับมื้อนี้เราก็ จะ มาเริ่มกันเลยเนาะครับเนาะเริ่มตรวจของวันที่1ตุลา 2564ก่อนเนาะครับเนาะแล้วก็เราจะมา เบิ่งแนวทางของวันที่2เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมา เริ่มกันเลยครับผม มาเริ่มจากผลของฮานอยเนาะครับเนาะ หรือหวยเวียดนาม วันที่1ก่อนเนาะครับเนาะ ครับสำหรับ พิเศษเนาะครับเนาะฮานอยพิเศษ ผลออก8240แล้วก็ ล่างก็90เนาะครับเนาะ ปกติ ก็1220ข้างล่างก็46นะครับ แล้วก็ VIP 1595แล้วก็14เนาะครับ1มาตรวจเบิ่งว่าผมเข้าบ่ครับผมเข้า0220เนาะครับเนาะ0220เป็น ฮานอยปกตินะครับ แล้วก็09นะครับเนาะ0990นะครับ เป็นฮานอย พิเศษนะครับเนาะ ที่เหลือก็ บ่เข้านะครับเนาะบ่เข้า มาเบิ่งเลขวิ่งเลขรูดกันนะครับเนาะผมให้ไป6กับ0นะครับเนาะ6กับ0เนาะ เข้าหยังแน่ครับ เข้า0ฮานอยพิเศษเนาะครับเนาะ ทั้งล่างทั้งบนเนาะครับ แล้วก็ เข้า0ฮานอยปกตินะครับบนแล้วก็เข้า6ฮานอยปกตินะครับเนาะ ฮานอย VIP นี่บ่เข้านะครับบ่เข้า ก็ มื้อนี้ก็ถือว่า เข้าหลายทีเดียวนะครับเนาะ เข้าทั้ง2โตเข้าทั้งวิ่งนะครับถือว่า ถ้าเลขเข้าดูๆจั่งซี้คน ที่มาให้แนวทาง คือผมก็ดีใจเด้อครับถ้าว่ามันเข้านะครับเนาะ ก็มีกำลังใจสิเฮ็ดนะครับเนาะ ครับเราก็ไปเบิ่งของวันที่2กันเลยครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ ครับสำหรับวันที่2นะครับเนาะ วันที่2ก็650นะครับ650แล้วก็50 51นะครับ1174นะครับต่อไปก็1 7 4 7 4 7 5ต่อไปก็5 8 1 8 1 8 2นะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับ เลขวิ่งนะครับเลขวิ่ง ผมวิ่ง1ครับ1กับ1กับ7แล้วกันครับ1กับ7เนาะ ประมาณนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวผมสิ โชว์ให้เบิ่งนะครับที่ผมคิด นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อแลงเราก็ไปลุ้นผลกันเนาะครับเนาะว่ามันจะ เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะก็ ตัวเลขชุดนี้ก็ ผมก็ว่างามอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าผลออกมาเป็นจั่งใดก็ลองถ้าเบิ่งเอามื้อแลง ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องก็ มันหมานกันทุกคนนะครับเด้อ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะครับเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็คือ สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับ